กินเตี๋ยว กินเตี๋ยว กินเตี๋ยวสู้ไปด้วยกัน กินเตี๋ยวใส่ถุง กินเตี๋ยวอย่านั่งในร้านเลยฉันจะสู้โควิดสิบเก้าอย่างไร ฉันจะสู้โควิดสิบเก้าได้อย่างไร กินเตี๋ยว กินเตี๋ยว กินเตี๋ยวสู้ไปด้วยกัน กินเตี๋ยวใส่ถุง กินเตี๋ยวอย่านั่งในร้านเลยกินเตี๋ยวกินเตี๋ยว กินเตี๋ยวสู้ไปด้วยกันนะจ๊ะกินเตี๋ยวใส่ถุง กินเตี๋ยวอย่านั่งในร้านเลยฉันจะสู้โควิดสิบเก้าอย่างไร ฉันจะสู้โควิดสิบเก้าอย่างไร ช่วงนี้ใส่ถุงอย่างเดียวนะฮะ มาได้ทั้งวันนะครับกินเตี๋ยวเปิดนะฮะรับออเดอร์ตลอดนะครับเมื่อกี้ก็ทำใส่ถุงไปสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ แต่งเพลงแม่งเลย ฉันจะสู้โควิดสิบเก้าได้อย่างไรกินเตี๋ยว กินเตี๋ยว กินเตี๋ยวสู้ไปด้วยกันนะจ๊ะ กินเตี๋ยวใส่ถุง กินเตี๋ยวอย่านั่งในร้านเลยนะจ๊ะกินเตี๋ยวใส่ถุง กินเตี๋ยวอย่านั่งในร้านเลยฉันจะสู้โควิดสิบเก้าอย่างไร ฉันจะสู้โควิดสิบเก้าได้อย่างไรนะจ๊ะ กินเตี๋ยว กินเตี๋ยว กินเตี๋ยวสู้ไปด้วยกัน กินเตี๋ยวกินเตี๋ยวกินเตี๋ยวอย่านั่งในร้านเลยแพนด้ามาแล้ว เส้นเล็กหมูเปื่อย โอเค เส้นเล็กหมูเปื่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาร้องต่อนะครับขออนุญาตไปทำก๋วยเตี๋ยวก่อนนะฮะ เชลเชลนี่เชล เดี๋ยวทำให้ฟู้ดแพนด้าก่อน เส้นเล็ก เส้นเล็กหมูเปื่อย เส้นเล็กหมูเปื่อยนะครับผม ไม่อยากกดปิดนะฮะเดี๋ยวจะ เล่นต่อนะฮะเดี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวหนึ่งถุงก่อน คิวไม่เยอะไม่เป็นไรถ้าคิวเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวปิด เส้นเล็กหมูเปื่อย ใครอยากกินซุปเปอร์มานะครับคั่วไก่ใบสองคั่วไก่ใบสอง ซื้อใส่ถุงกลับบ้านนะ มานั่งกินที่ร้านไม่ได้ สู้ไปด้วยกัน จับเวลานะครับ เหมือนเชฟกระทะเหล็กนะฮะ โอ้โหมาไวมากครับฟู้ดแพนด้า มาพอดีเลยนะฮะ คุณไวจริงๆนะฮะ โอ้โหไวมากไวมาก
อยู่ตรงสามบีพีนี่
ฮะ
อยู่ตรงสามบีพี
อ๋ออยู่ทางพีวีดี โอ้ไวจัด ไวจัดไวจัดฟู้ดแพนด้า ของผมไม่ได้แล้วผมว่าผมทำไวแล้วนะฮะดูนะนะฮะดูนะฮะนี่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  นี่นี่นี่โอ้โห สุดยอด สุดยอดสุดยอดมาไวมาก นี่กินเตี๋ยวนะฮะตอนนี้อยู่บ้านกันนะครับ โทรสั่งได้แล้วมาเอาหน้าร้านนะฮะใครไม่สะดวกก็นี่ฟู้ดแพนด้าเขานี่ไวจัด นะไวจัดไวจัดร้องเพลงต่อ ร้องเพลงต่อร้องเพลงต่อนะฮะ พ่อค้าไม่เครียดนะครับพ่อค้าไม่เครียดถ้าเพื่อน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 ยังแวะมานะฮะ มาซื้อที่ร้านได้นะฮะโทรสั่งบอกก่อนได้นะฮะ แต่ในร้าน เดี๋ยวให้ดูในร้านนะฮะหน้าร้านนะฮะว่าทำไงนะฮะ นี่ กั้นหมดกั้นหมดกั้นหมดเข้าไม่ได้นี่นี่นี่ กั้นหมดกั้นหมดเข้าไม่ได้ออกไงวะจะออกก็ออกไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดู ให้ดู นี่ ประวัติศาสตร์นะฮะขายของนะฮะนี่ดู ดูหน้าร้านดูหน้าร้าน เข้าไม่ได้ครับเอาเชือกกั้นนะฮะเหมือน รับฝากมอไซค์เลยนะฮะเดี๋ยวจะเอาป้ายลุงหนุ่มลุงหนุ่มเอาป้ายมาติดนะฮะ นี่ หน้าร้านกันไว้อย่างนี้นะฮะ เข้าร้านไม่ได้ครับแต่สั่งเดี๋ยวเอาวางไว้ ด้านหน้าเคาน์เตอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวให้มาตรการ ผ่อนปลนสักอาทิตย์หน้าแล้วเดี๋ยวอาจจะให้นั่งในร้านห่างกันสักหนึ่งเมตรอะไรเงี้ยนะฮะแต่ตอนนี้ กันไว้ก่อนเลยนะครับคนตาย เริ่มเยอะนะครับเราติดในเพชรเริ่มเยอะก็ ห้ามเข้าร้านเลยนะฮะ กันไว้อย่างนี้เลยนะฮะ นี่ดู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  แต่ขายปกติครับ คืนนี้ก็น่าจะยาวถึงสองทุ่มนะครับก็มากันเรื่อยๆนะฮะ โทรสั่งได้นะเมานะอ่า สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอดร้องต่อร้องต่อ วันนี้แต่งเพลงแม่งเลย กินเตี๋ยว กินเตี๋ยว แต่งได้ท่อนเดียวนะครับไปเลยร้องแค่นี้นะฮะเดี๋ยวคืนนี้จะ แต่ง ให้เยอะ อ้าวลูกค้าเข้า อ๋อไม่ใช่ลูกค้าเข้าครับดิวลี่จากร้านติดลมนะฮะอ่า ข้าว ข้าวคุก ข้าวคุก กะเพราคุกใช่ไหมอ่าสองนี่นี่นี่เต่าเต่า อ่าเต่าเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบแปดบาท
อ่าไม่ต้องถอนครับผมนี่นี่นี่ของเต่านะครับสดสดเลยนะครับสดสดเลยนะครับเอ๊ คนอื่นสั่งร้านเราเราก็สั่งร้านอื่นผมครอบครัวติดลมเหมือนกันนะฮะผม จัดกะเพราคุกมานะฮะนี่กะเพราคุกดูหน้าตาดูหน้าตานี่ พี่เต่าติดลมจัดมานะฮะอ่านี่กล่องละสี่สิบเก้าบาทนะฮะ กล่องสี่สิบเก้าบาทนี่ดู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  นี่ นี่กะเพราคุกนี่ดูหน้าตานี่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 เป็นไงเป็นไงกะเพราคุก มาเต่าติดลมนะครับโทรอยากกินอะไรที่ร้านติดลมนะครับก็เมนูเยอะแยะเลยนะฮะ โทรสั่งได้นะครับ โทรสั่งได้โทรสั่งได้ แล้วเขาก็มาส่งถึงที่นะครับไม่คิดค่าส่งด้วยนะครับของเต่าติดลมนะฮะผมร้องเพลงต่อครับผมวันนี้อารมณ์ดีนะฮะ วันนี้อารมณ์ดีนะครับ อารมณ์ดีสู้โควิดนะฮะอ่าประวัติศาสตร์นะครับ คนนั่งกินในร้านไม่ได้ นะ จะปิดร้านก็ปิดไม่ได้ซื้อของมาเต็มเลย ขายแบบ เพื่อนๆก็แวะมาเอานะฮะ กินเตี๋ยว กินเตี๋ยว กินเตี๋ยวสู้ไปด้วยกันนะจ๊ะกินเตี๋ยวใส่ถุง กินเตี๋ยวอย่านั่งในร้านเลยฉันจะสู้โควิดสิบเก้าอย่างไร ฉันจะสู้โควิดสิบเก้าได้อย่างไร กินเตี๋ยว กินเตี๋ยว กินเตี๋ยวสู้ไปด้วยกัน กินเตี๋ยวใส่ถุง กินเตี๋ยวอย่านั่งในร้านเลยกินเตี๋ยวกินเตี๋ยว กินเตี๋ยวสู้ไปด้วยกัน กินเตี๋ยวใส่ถุง กินเตี๋ยวอย่านั่งในร้านเลยฉันจะสู้โควิดสิบเก้าอีกสักสองอาทิตย์นะสู้แบบนี้นะ ฉันจะสู้โควิดสิบเก้าได้อย่างไร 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 ฉันจะดำเนินชีวิตของฉันอย่างไร อีกสักสองอาทิตย์ค่อยว่ากันนะครับผม